มันจะกระจุกตรงนี้ก่อนก่อนจะลงข้างล่าง เนี่ย มันจะกระจุกตรงนี้ก่อน มันจะแนบแนบแนบไป แอบกระดูกอยู่ ไล่ไปจากนี้ มันมันจะมาแวะตรงนี้ก่อนแวะก่อนแวะ
เฮ้ย โอ้ยพอก่อนไปตรงโน้นที่ ปลายตีนโอ้ย โอ้ย โอ้ย
ขี่เล็ดเดียวเรียบร้อย
อืม
เป็นลูกค้าที่แบบ ลูกค้าที่ทุเรศมากเลยนะ เออกล้องท่านสวยเนาะ
โอ้
ทำให้น้องเหลือสิบห้า
มันน่ะสวยอยู่
เออไม่น่าเชื่อลึกกี่บาทแล้วเดี๋ยวไปซื้อมา
หมื่นกว่า
ขายยา อย่าลงนะขอร้องตดไปด้วยตดไปด้วย
ลงนี่แหละ เดี๋ยวก็ไม่มีคลิปลงนี่
ทุเรศ ชีวิตหมอนวดไปด้วยดมกลิ่นตดไปด้วย ไม่แปลกหรอกที่ไม่มีใครอยากจะเป็นหมอ เพราะต้องทนกลิ่นตดให้ได้ อีกแล้วครับท่าน อยากจะบวชไม่สึก สงสัยที่ว่าลงทะเบียนเลยเปลี่ยนใจแล้วไม่เรียนกันแล้ว พอลงพอคลิปนี้ลงถึง กูรับไม่ได้วะนะกลิ่นตดกูรับไม่ได้กูไม่เรียน ลูก